สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวอังกฤษไปตามอารมณ์ครับ พาท่านผู้ชมครับมาอยู่ที่ Cotswold Lavender ฮะ ชื่อว่า Snow Hill Lavender Farm ฮะ อยู่ในเขตของ Broadway นะฮะ ที่ไม่ได้ไลฟ์ให้ดูเพราะว่าเนื่องจากสัญญาณไม่มีครับ เพราะเราอยู่กลางเนินเขามากๆเลย นี่ฮะ ด้านหน้าก็คือนี่จะเห็นตัวอย่างของ lavender ที่เขาจัดไว้เป็นสายพันธุ์มิลิซ่า และด้านนี้ก็คือ
And so you could look at that and then go and have a
<laughs> ด้านในรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อาจจะให้เดินเข้าไปข้างในได้แล้วนะ เมื่อก่อนไม่ให้เขาปรับเปลี่ยนใหม่ผมมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว
อ๋อ คือเดินในร่องได้แล้ว
น่าจะได้บ้างนะ แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ <laughs> นี่ฮะ ตรงนี้เราอยู่ที่
Thank you for helping. It's lovely.
ตู้เก็บตังค์นะฮะ ก่อนจะเข้าเราก็มาซื้อตั๋วกันก่อน เปิด 10 โมงถึง 5 โมงเย็น แล้วก็ผู้ใหญ่ 4 ปอนด์เด็ก 2 ปอนด์
Just so you know, everything closes at 5, okay?
Okay, including shops.
โอเค
Yeah.
Right.
Thank you. นี่ฮะ Cotswold Lavender มาถึงปุ๊บไม่ต้องรอไกลฮะ นี่เลย อันนี้เป็นส่วนหน้าๆก็เลย ไม่เท่าไหร่ จริงๆ lavender มีหลายหลากสีหลากสายพันธุ์ด้วยนะฮะ แต่ที่นิยมกันน่าจะเป็นพันธุ์นี้เพราะว่าให้สีที่สดแล้วก็มีกลิ่นหอม นี่ยังส่วนน้อยนะฮะ ด้านหน้าเข้ามาเพียงแค่ 5 เมตร นี่ครับปึ๊บ พอเห็นอย่างนี้ โอ้โห เป็นเต็มทุ่งเต็มเนินเขาเลยครับ อันนี้เป็นลอนดอนพิงค์ฮะ จะออกสีอมชมพูขาวๆมีซาวแท็กภาษาจีนด้วยฮะ อันนี้ Arctic Snow Arctic Snow มันจะเป็นสีขาวๆหน่อย ตามชื่อเลยฮะ Snow ส่วน
走吧，我们去那个。
อันนี้ Cedar Blue จะออกฟ้าๆหน่อย
哦，它有名字的，这个叫 Arctic Snow，这个叫 Cedar Blue，
ส่วนอันนี้
嗯，这个叫 Cedar Blue，我知道了，我们的这个
Crossroads
Arctic，它种的很密，我学习一下，明年我们家
นี่
它我不够壮，它这个比较壮。
Twinkle Purple โอ้มีหลากหลายสายพันธุ์จริงๆฮะ มาเป็นฮิลเลยฮะ ช่วงนี้ก็จะสีเข้มๆ เพราะว่าปลายเดือน July แล้วใกล้จะเก็บเกี่ยว จะทำการ harvest กันที่นี่เขาก็ รู้สึกว่าผมเข้าไปดูใน Facebook เขาบอกว่าเขาก็เริ่ม harvest กันแล้ว แต่เขาจะเริ่ม harvest จากรอบนอกก่อน นี่ครับพันธุ์นี้น่าจะเป็น Hidcote น่าจะเป็นที่นิยมปลูกกันมากเพราะว่าสีเข้มกลิ่นหอม แล้วก็ดอกเต็มมาก วิธีการที่เราจะได้กลิ่นของดอก lavender นะฮะ จริงๆเขาเก็บตอนแห้ง ถ้าสดๆเนี่ยยังไม่หอมเท่าตอนแห้งเท่าด้วยซ้ำเราหยิบมาปุ๊บ แล้วก็ นี่ฮะบี้เพื่อจะเอาน้ำมันออกมา แล้วก็ ดม จะกลิ่นจะติดมือเพราะมันมีน้ำมันอยู่ มีพันธุ์นี้ด้วยฮะ ด้านนี้ ปีเตอร์แพน นี่ฮะ แมลงภู่ชอบ ดอก lavender มาก เข้ามาในทุ่งนี้จะได้กลิ่นเสียง ได้ยินเสียงของผึ้งแล้วก็ ของแมลงภู่เนี่ย บินหึงตลอดเวลา นี่ฮะ lavender Cotswold Lavender Broadway แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาที่นี่ฮะ ในลอนดอนช่วงแต่วันที่1 June จนถึงประมาณสัก ปลาย August ในลอนดอนเนี่ยก็จะมี Mayfield Lavender ที่เป็นที่นิยมเหมือนกัน เนี่ยนี่คณะลูกทัวร์ผมเอง
โดดไม่ค่อยได้ป่ะ กระโดดไม่ค่อยจะขึ้น อยากถ่ายรูปไหม เดฟมาดิ
นี่ฮะ เห็นไกลๆเนินเขาฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน แต่อันนั้นเขาไม่ได้ให้เข้าชมให้ชมเฉพาะฝั่งนี้ เมื่อ3 ปีที่แล้วผมมาเขายังไม่ได้ให้จัดเป็นสัดเป็นส่วนให้เดินชมมากขนาดนี้ แต่ตอนนี้ปรับปรุง เอาละครับคร่าวๆ จะได้ไม่เบื่อกันมากนัก แต่ขอฝากไว้นิดนึงครับ ถ้าชอบใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แต่ถ้าเกิดอยากจะมาเที่ยวอังกฤษ แบบ private ส่วนตัว ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ มากันเป็นหมู่คณะครอบครัว คุ้มมากแล้วก็เที่ยวได้ถึง ที่ที่สวยจริง ไม่ซ้ำกับทัวร์อื่น ติดต่อเราเลยครับ เที่ยวอังกฤษไปตามอารมณ์ จัดจริง ได้ใจไปทุกที่ที่เขาว่าสวย แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ